พ่อนี่คือรอยเท้าพ่อที่พ่อเหยียบมาเหรอ
ใช่ วันนี้นะครับก็
ไม่มีหอยด้วยพ่อ
ไป ประมงมานะครับ
เห็ดด้วย เห็ดเล็ก
ไปประมงมาได้ปลากดมา250 บาทนะครับ100 ตัวนะครับ ก็ตกตัวละ2.50 บาท หลังจากที่ซื้อมานะครับก็แช่น้ำ ในอุณหภูมิของสระไว้ประมาณ 30-1 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นคลองนะครับ ไหลมาจากสระหลักเอาไว้ปล่อยปลา เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยปลาก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ได้มาแล้วก็ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวมันจะ ว่ายนะครับลงสระใหญ่เอง จะว่ายลงสระใหญ่เองนะครับ ตัวนี้ปลากดเหลืองนะครับตัวละ2.50 บาท100 ตัว สระใหญ่ก็จะนู่นครับ ก็จะลงสระใหญ่ ก็รออีกประมาณสัก120 วันหรือว่า4 เดือนตัวก็น่าจะประมาณไซส์2 นิ้วนะครับ โอเคครับวันนี้ปล่อยปลากดเหลืองเสร็จสิ้นภารกิจครับ